สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมอจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอนะ เพื่อเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะ แล้วขอความกรุณาเม้นนะคะ ให้สุภาพเนาะรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้อหรือคอนเทนต์นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะ ใครที่กำลังลังเลหรือมีความตัดสินใจอยากจะคบคนใหม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นใหม่หรืออยากจะกลับไปหาคนเก่าดีในระหว่างกรณีที่ทั้งคนเก่าคนใหม่เข้ามาในเวลาไล่เลี่ยกันสิ่งที่หมอบอกนะคะ ขอให้ไพ่เล่าเรื่องดึงดูดพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้หมอจะมีไพ่มาให้คุณเลือกนะคะ2กองเนาะมีกองที่1และกองที่2นะคะอันดับแรกนะหมอยังไม่ได้จับไพ่ขึ้นมานะคะ ขอให้ลูกดวงนะ ทำสมาธิตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดตัวเองก่อนนะคะ สถานที่ที่คุณอยู่เนาะบ้านเลขที่ แล้วก็อันดับ2ก็คืออธิษฐานจิตนึกถึงชื่อใบหน้าหรือคนที่เรารู้จักคนที่เราชอบนะคะเนาะในคนแรกแล้วก็คนที่2นะคะ แล้วมาอธิษฐานจิตนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าคุณควรจะไปต่อกับคนไหนหรือว่าควรจะ move on ดีหรือควรจะกลับไปที่เดิมเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะไพ่ของหมอจะมีกองที่1และกองที่2นะคะเม้นรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอหมอจับไพ่สักครู่นะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะทำสมาธิให้นิ่งนะเดี๋ยวหมอจะบอกกองไพ่ว่าอันไหนกองที่เท่าไหร่นะคะใจเย็นๆนะ ขอให้เป็นพลังงานที่ดีของคุณในวันนี้นะคะใครที่ยังลังเลตัดสินใจไม่ถูกนะคะว่าจะเลือกซ้ายหรือขวาดีนะคะว่าจะเลือกคนใหม่หรือคนเก่าดีนะคะสิ่งที่หมอบอกนะเรามาดูกันเลยค่ะอันดับแรกนี่เป็นพลังงานกองที่1นะคะอันน่าจะเป็นพลังงานสำหรับคนกองที่2นะคะอันนี้1 2อธิษฐานจิตทำสมาธิให้นิ่งหรือกดหยุดไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ทำสมาธิให้ดีและตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่ขอให้ไพ่ครูบาอาจารย์ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะถ้าคุณเลือกได้แล้วเรามาฟังคำเฉลยในกองที่1กันได้เลยนะคะ ขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1เรามาดูกันเลยค่ะ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างสวยนะสิ่งที่หมอบอกค่ะเรามาดูกันเลยนะสำหรับกองที่1นะคะสิ่งที่หมอบอกเนี่ย ตอนแรกอาจจะไม่ค่อยราบเรียบนะคะเพราะว่ามีความใจร้อนความกังวลเกิดขึ้นนะคะมีความกังวลกระวายทุรนทุรายในกรณีที่เป็นเราหรือเขาก็ได้เพราะว่าเราอาจจะมีลูกติดมีพันธะสิ่งที่หมอบอกเราอาจจะมีความกังวลว่ากลัวเขาจะรับไม่ได้คนในครอบครัวเขารับไม่ได้หรือตัวเรารับไม่ได้ที่เขามีลูกมีพันธะก็ได้ไพ่มันอาจจะสลับกันได้สิ่งที่หมอบอกนะคะ แต่หนึ่งใจเย็นๆสิ่งที่หมอบอกคนคนนี้เข้ามาในความชัดเจนนะคะคือเข้ามากระทันหันหรือปุ๊บปั๊บเจอกันลักษณะประมาณนี้คุณจะมีความรู้สึกว่า เขาเข้ามาในมุมมองที่เรายังไม่เคลียร์หรือยังไม่ชัดเจนกับเขาก็ได้ตอนแรกเรารู้สึกว่ายังไม่มั่นคงหรือเรายังไม่แน่ใจในตัวเขาก็ได้สิ่งที่หมอบอกแต่ความมั่นคงความชัดเจนจะเกิดขึ้นหลังจาก6เดือนไปแล้วนะคะสิ่งที่หมอบอกหรือบางคนบางกรณีอาจจะคบหากันมากกว่า6เดือนสิ่งที่หมอบอกหลักปี 2-3 ปีไปแล้วได้ไหมได้ค่ะอาจจะมีการเคยพูดหรือทาบทามเราในความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วในการระหว่างคบหาก็ได้ว่าจะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่กันหรือว่าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแต่อาจจะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของครอบครัวหรือการมีภาระพันธะที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับโดยตรงความมีพันธะการเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้ในกรณีนี้นะคะไพ่มันอาจจะสลับกันได้แต่เขามีความมั่นคงเขาอยู่ต่างประเทศนะคะคนคนนี้นะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ไกลจากตัวคุณของคุณเนาะสิ่งที่หมอบอกเขาพร้อมจะ support คุณทุกอย่างในทุกด้านถ้าเกิดว่าบางทีบางอย่างก็ให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องร้องขอหรือขอร้องจากเขาเลยเป็นความจริงใจสัตย์จริงที่เขามอบให้นะคะแต่เราจะเคลียร์ปัญหาของเราเองให้ชัดเจนก่อนที่หมอบอกมีโอกาสได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสนะคะหรือว่ามั่นหมายตามประเพณีของบ้านเราสิ่งที่หมอบอกบางคนบางกรณีอาจเกิดไปแล้วในไพ่ใบนี้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะถ้าเกิดคุณคิดมันอาจจะเป็นการที่เริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตคู่ของคุณจริงๆในตอนนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกแต่เรายังมีความไม่ชัดเจนมีความกังวลลังเลอารมณ์ยังแปรปรวนอยู่มันเป็นได้ทั้งตัวคุณและคนของเรานะคะสิ่งที่หมอบอกถ้าเกิดคุณเริ่มใหม่มันไม่มีคำว่าสายในไพ่ใบนี้เริ่มต้นปุ๊บมันจะชัดเจนทันทีสิ่งที่หมอบอกอ่ะเม้นรับพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะที่นี้นะคะเม้นรับพรขอให้ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายและขอให้เป็นคู่ชีวิตที่ดีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะคะขอหมอเปิดไพ่สักครู่นะเรามาดูกันเลยสำหรับกองที่2ค่ะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอเค กองที่2หมอต้องบอกเลยว่าภาระหนักหน่วงค่ะ กลับมาคืนดีหรือว่าง้อขอคืนดีปุ๊บจะเป็นแบบเดิมเข้า step เดิมทันทีคือรักๆเลิกๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีจะมีอารมณ์ความรู้สึกที่หนักหน่วงเหนื่อยนะคะบางทีไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แล้วขอให้ความรักมั่นคงก็แล้วแต่ก็ยังเจอซ้ำๆซากๆแบบเดิมคุณจะรู้สึกเครียดหรือกังวลมาง้อดีด้วยพอดีด้วยทำตัวดีสุดท้ายก็วนกลับไปอีกเพราะความเจ้าชู้ตรงเนี้ยมันจะตัดไม่ขาดที่หมอกำลังจะบอกทำให้คุณต้องวนกลับมากับเขาตัวเราเองอาจจะเจ้าชู้หรือตัวเขาจะเจ้าชู้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือทั้งคู่ เขาเรียกว่าผีเห็นผีก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกคุณจะมีความเหนื่อยความกังวลเกิดขึ้นพอวันไหนเรารู้สึกเราอยากจะคิดจริงจังกับเขาเขาอาจจะไม่จริงจังกับเราทันทีที่หมอกำลังจะบอก เวลาให้ผ่านล่วงเลยไปสักนิดหนึ่งที่หมอบอกนะคะถ้าเกิดเคลียร์ตัวเองได้มันอาจจะอยู่ภายใน5เดือนนะคะกองที่2เนาะอยู่ใน5เดือนมันอาจจะดีขึ้นเริ่มปรับตัวดีขึ้นแต่ก็ต้องระวังไว้อย่างหนึ่งสิ่งที่หมอเตือนระวังเจอคนเจ้าชู้คนที่มีเจ้าของนะคะหรือคนที่ เขาไม่ได้พร้อม 100% สำหรับเราอะถ้าเกิดเราเจอแล้วปุ๊บเรารู้สึกเราต้องรักตัวเองนะสิ่งที่หมอบอกพลังงานด้านบวกคือเราต้องรักตัวเองก่อนอย่ากดดันเครียดจนโฟกัสตัวเองในการทำงานเสียบุคลิกภาพหรือว่าเสียอารมณ์ความรู้สึกที่หมอบอกนะคะระวังการที่แบบมารักๆเลิกๆหมอมองว่าไพ่กองสองเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยใจถ้าคุณหันมารักตัวเองและโฟกัสตัวเองมากขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะนำพาคนที่ดีหรือว่าศีลเสมอกันเข้ามาแต่มันอาจจะใช้เวลา9เดือนนะคะในไพ่ใบนี้เนาะกว่าจะเจอคนที่ถูกใจจริงๆหรือบางคนบางกรณีอาจจะเจอแล้วหลังจากที่ผิดหวังกับความรักซ้ำซากมาที่หมอบอกก็ขอให้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตที่ดีแต่สิ่งที่หมอจะเตือนหรือสอนคือคุณต้องโฟกัสรักตัวเองให้เยอะๆสิ่งที่หมอบอกในไพ่กองที่2นะถ้าคุณไม่รักตัวเองคุณตายทันทีตายในความรู้สึกตายในความที่ เราต้องเย็นชาเขาต้องเย็นชาใส่เราเราต้องเย็นชาใส่เขาหรือบางครั้งเราต้องทำเป็นทองไม่รู้ร้อนไม่รับรู้อะไรในตัวเขาบ้างเลือกที่จะรู้บางเรื่องไม่รู้บางเรื่องอ่ะเขาเรียกว่าปล่อยวางที่หมอกำลังจะบอกอ่ะคุณก็จะเบื่อกับปัญหาตรงนี้ที่หมอเคยบอกหรือเตือนย้ำไว้นะคะ1เคารพรักตัวเองก่อน2เราเจอคนเจ้าชู้อ่ะเราต้องเลือกตัดจบหรือยุติความสำคัญอันดับแรกคุณถึงจะเจอคนดีที่ศีลเสมอกันถ้าเกิดคุณเจอปัญหารักสามเศร้าเรา3คนเนี่ยตัดเคลียร์ออกเลยค่ะรักตัวเองก่อนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะนำพาคนที่ดีหรือสิ่งที่ใช่มาแต่ต้อง9เดือนนะภายใน9เดือนมันจะดีขึ้นหรือเจอคนที่มันดีแล้วใช่จริงๆที่หมอบอกที่ดีขึ้นคือตัวเราเองเราต้องรักและเคารพตัวเองก่อนถ้าคุณทำได้ตามเนี้ยความรักคุณอาจจะเจอในการที่ไปท่องเที่ยวหรือไปทำบุญสวดมนต์ไหว้พระก็ได้ที่หมอบอกไปเจอในสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเป็นคนที่มีศีลเสมอเราแล้วเราจะไม่ทุกข์ไม่เครียดไม่กังวลใจอะค่ะสิ่งที่หมอบอกมีโอกาสไต่ระดับใช้คำว่าชีวิตคู่ได้สิ่งที่หมอบอกแต่ยังไม่ถึงขั้นแต่งงานนะคะคือขั้นระหว่างการดูใจหรือคบหาก่อนถ้าอะไรที่ใช่หรือลงตัวหลังจาก9เดือนไปแล้วมันมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตคู่จริงๆหรือบางคนอาจจะอยู่กันแบบว่าไม่ต้องแต่งงานก็ได้ที่หมอบอกนะคะบางคู่เลือกแบบนี้ก็ได้นะในบางกรณีสิ่งที่หมอบอกแต่ผู้ใหญ่รับรู้นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จนะคะขอให้คุณนะประสบคู่ที่ดีชีวิตคู่ความรักที่สมหวังนะคะอธิษฐานจิตเรียบร้อยรับไพ่ไปแล้วก็ขอให้ดึงดูดพลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่เข้าไปนะคะขอให้เม้นรับพรนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในคู่คนรักครอบครัวขอให้สมหวังในความรักสมปรารถนาทุกประการเจอคู่ดีศีลเสมอกันนะคะ support ในทุกๆด้านนะคะขอให้มีความมั่นคงในชีวิตอะไรที่มันเหนื่อยหนัก มากในชีวิตเราก็ปล่อยวางหรือเบาบางลงมั่งมันจะดีกับตัวคุณนะหมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ